สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาในรูปแบบง่ายๆ basic สำหรับมือใหม่หัดทำนะคะ ลายโบซ้อนหรือว่าลายผีเสื้อนะคะ อุปกรณ์ของเราก็จะมีริบบิ้น TW นะคะ แล้วก็กรรไกรซิกแซกเบอร์ 5 ค่ะ ริบบิ้นเส้นยาวเราจะตัดอยู่ที่ 25 เซนนะคะ เส้นสั้นเราจะตัดอยู่ที่ 12 เซนนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เราจะพับริบบิ้นลง ให้ได้ 9 เซนหรือ 10 เซนนะคะ เราจะพับด้าน ที่เป็น ไม่มีขอบทองออกมานะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นฐาน4กันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญนะคะ เราก็จะพับเส้นบนลงมานะคะ จัดระเบียบกดให้แน่นนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมานะคะ ต่อไปเราก็จะสอดล็อกเหรียญนะคะ ต่อไปเราก็พลิกกลับด้านมานะคะ เราจะมาทำฐานสี่มุมนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน ต่อไปให้เราจับริบบิ้น กดมาด้านหน้าเราก่อนนะคะ เราใช้นิ้ว โป้งเรากดช่วยหน่อยหนึ่งนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ในรูปแบบนี้นะคะ เส้นที่2ก็ทำเหมือนกันนะคะจับมาด้านขวา เราอย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ ต่อไปก็เส้นที่3ก็ทำเหมือนกันนะคะ จับมาด้านขวา โค้งเข้ามาสอด เหมือนเดิมค่ะใช้นิ้วโป้งกดดันเข้าไปหน่อยนะ ทีนี้เราก็มาจัดระเบียบนะคะ ต่อไปเราก็จะเอาเส้นสั้นเข้ามาสอดนะคะ เราจะเอา ด้าน ที่ไม่มีขอบทองโชว์ขึ้นมาก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราจะสอดด้านหลัง ตรงนี้ช่องนี้นะคะทุกเส้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะให้เราจับริบบิ้นเส้นไหนก็ได้นะคะ สีแดงนะคะโค้งเข้ามาสอด เราก็จะให้สีแดงโผล่นิดนึงนะคะ ขออภัยในเสียงรถด้วยนะคะ รถเยอะมาก เสร็จแล้วเราก็จัดระเบียบนะคะ ทั้ง4มุม เสร็จแล้วเราก็จะใช้ กรรไกรซิกแซกนะคะ ตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเราก็จะตกแต่งด้วยลูกปัดนะคะ นี่ค่ะ น่ารักไหมคะทุกคน ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ หรือว่าติชมเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ